ขอต้อนรับนะคะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าวกลุ่มย่อย เปิดตัวการประกวดจิตรกรรม UOB หรือ UOB Painting of the Year ครั้งที่ 11 ประจำปี 2563 โดยธนาคาร UOB จำกัดมหาชนค่ะ
ธนาคารเองเนี่ยเราให้ความสำคัญนะคะกับเรื่องของศิลปะเยาวชนแล้วก็การศึกษานะคะในส่วนของการประกวดจิตรกรรม UOB หรือว่า UOB Painting of the Year เนี่ยมันเป็น flagship ของเรานะคะในเรื่องของการสนับสนุนทางด้านศิลปะ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนว่าทุกภาคส่วนต่างได้รับผลกระทบนะคะแวดวงศิลปะก็เป็นอีกหนึ่งแวดวงที่ต้องได้รับผลกระทบไปเหมือนกัน เรามองว่าเนี่ยมันเป็นการประกวดที่หยุดไม่ได้ เรายังต้องเปิดเป็นเวทีที่จะส่งเสริมศิลปินต่างๆ ให้เขาได้มีโอกาสที่จะเผยแพร่ผลงานของเขา แล้วก็เข้าถึงผู้ที่ต้องการเสพงานศิลป์ด้วยเช่นกัน ปีนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของการประกวดจิตรกรรม UOB ที่เรากำหนดหัวข้อขึ้นมานะคะ หัวข้อชื่อว่า Solidarity คือภาษาไทยเราจะเรียกว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะเชิญชวนศิลปินนะคะส่งผลงานเข้าประกวดที่แสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้นะคะ เรามาส่งมอบพลังบวกให้กับคนที่เขาต้องการเสพงานศิลป์ไปด้วยกันนะคะผ่านธีมอันนี้นะคะ เราก็เปิดกว้างในการส่งผลงานผ่านทางe-submission คือเป็นระบบออนไลน์ ซึ่งเรามองว่ามันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ต้องเดินทางด้วยนะคะ แล้วก็มันเป็นการหลีกเลี่ยงการที่เราต้องมาอยู่รวมกันจำนวนมากด้วยเหมือนกันค่ะเวทีการประกวดจิตรกรรม UOB เนี่ยเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นเวทีเดียวในประเทศไทย ที่ศิลปินเนี่ยจะมีโอกาสส่งผลงานสู่ระดับภูมิภาคสำหรับศิลปินที่ชนะการประกวดจิตรกรรม UOB ในประเทศไทยก็จะได้เงินรางวัล 750,000 บาท นอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสไปคว้ารางวัลระดับภูมิภาคอีกด้วยอยู่ที่ 10,000 เหรียญสหรัฐ นอกจากนั้นยังมีโอกาสอีกก็คือว่าอาจจะได้รับคัดเลือกเป็นศิลปินพำนักนะคะที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะอาเซียฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ยูนนะคะปัณพัฒน์เตชะเมธากุลค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานศิลปะเป็น artist แล้วก็เป็นดีไซเนอร์ด้วย ส่วนมากก็ทำงานเกี่ยวกับแฟชั่น
โอเคผมณัฐพัฒน์วงศ์เหรียญทองนะครับเป็นอดีตผู้บริหารด้านการตลาดดิจิทัลให้กับองค์กรต่างๆ
เชิญค่ะ
แต่ปัจจุบันก็มาเป็นเทรนเนอร์นะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษา แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็เป็นบล็อกเกอร์ด้วยนะครับก็เขียนบทความด้านการตลาดเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆในปัจจุบันครับ
สื่อดิจิทัลปัจจุบันเนี่ยมีอิทธิพลหรือว่าส่งผลกระทบยังไงบ้างกับโลกศิลปะ
ถ้าเกิดเป็นในยุคปัจจุบันเนี่ยเราสามารถโพสต์ทุกอย่างลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ พอเราโพสต์ไปปุ๊บมันก็กลายเป็นแกลเลอรี่ส่วนตัวของเรา คนจะเห็นผลงานของเราแล้วเนี่ยเขาก็ยังได้เรียนรู้ถึงการใช้ชีวิต สิ่งที่เราชอบอะไรด้วย ซึ่งมันทำให้คนอินไปกับผลงานของเรามากขึ้น ในแง่ของคนที่เสพงานศิลปะเนี่ยก็สามารถเสพงานศิลปะได้ง่ายขึ้น รู้สึกมันอยู่ในชีวิตประจำวันมากขึ้น รู้สึกว่ามีประโยชน์ ทั้งสำหรับคนทำและคนเสพงานศิลปะทั้งคู่
ดิจิตอลมัน democratize economic มันคือทำให้เศรษฐศาสตร์ และก็โครงสร้างสังคมต่างๆไปก่อนมันเป็นลักษณะของการผูกขาด ปัจจุบันมันคือดิจิตอลมันทำให้ไอโครงสร้างของการผูกมัดเนี่ยมันหายไป มันทำให้เกิดความเป็นไปได้ทุกๆรูปแบบ เหมือนอย่างที่วันนี้เราเห็นว่ามีคนจำนวนมากใช้ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Instagram YouTube ในการ เรียกว่าแสดงความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองขึ้นมา แล้วนั่นทำให้เราไปได้ไกลกว่ากรอบเดิมๆที่เราเคยมี มันสามารถที่จะทำให้ทุกๆพื้นที่ของโลกกลายเป็นเวทีของศิลปินได้หมดเลย
พูดถึงผลงานของคุณยูหน่อย สไตล์เป็นยังไงได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
ต้องใช้เวลาพัฒนาหลายปีมากเลยค่ะ เขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็น soft innovation ผ่านประสบการณ์และการฝึกฝนไปเรื่อยๆ ตลอดเวลาเราจะรู้ว่า อันเนี้ยเราชอบ อันเนี้ยเราไม่ชอบ แล้วเราก็จะเริ่มคัดสรรได้ว่าสิ่งไหนเป็นเรา สิ่งไหนไม่ใช่เรา ที่บ้านเป็นไทยจีนนะคะ มันก็เลยผูกพันมาเรื่อยๆ มันก็เลยจะมีความเป็นจีนผสม แต่พอเราทำงานด้านแฟชั่นอย่างเงี้ย เราอยากจะเล่าเรื่องให้มันพิเศษขึ้น เราเรียนแฟชั่นมา เพราะฉะนั้นเราจะรู้ประวัติศาสตร์ต่างๆ เราก็เอาเรื่องราวต่างๆ ของทั้งตะวันตก ของทั้งแบบบางทีมีอินเดียมาผสมอย่างเงี้ยค่ะ เอามาผูกรวมกัน ให้งานมันดูมีเรื่องราว
ผลงานของเราไปจ๊ะเอ๋กับทางแบรนด์ระดับโลกได้ยังไงคะ
ยุนทำงานได้สักพักหนึ่งแล้วทำงานประจำ ตอนนั้นเป็นดีไซเนอร์อยู่ในแบรนด์ พอเราอยู่ในแบรนด์ปุ๊บทุกคนน่ะ รู้ว่างานออกมาเป็นยังไง แต่ทุกคนไม่รู้ว่าใครทำ ทุกคนไม่รู้ว่าลายเนี้ยใครเป็นคนวาด ยุนถึงกลับมาคิดว่าเป็นแบบเราทำยังไงดีนะ ถึงพอเราทำงานไปขั้นหนึ่งเราอยากให้คนรู้ว่าเนี่ยเป็นงานของเรา ก็เลยรู้สึกกลับมามองสิ่งใกล้ตัวก็คือ Instagram จากนั้นก็เลยเริ่มโพสต์ภาพลงใน Instagram เริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆลง หัดเล่าเรื่องราวใช่ก็ต้องฝึกฝนมาเรื่อยๆ เพราะว่าศิลปะมันคือการสื่อสาร แล้วเราก็เริ่มใช้อันเนี้ยสื่อสารลงในช่องทางโซเชียลมีเดียจนวันหนึ่งเขาก็มาเห็นงานของเรา
เคยคิดไหมว่าโพสต์ใน IG แล้วมันไปได้ไกลขนาดเนี้ยค่ะ
จริงๆ ตอนแรกอะไม่ได้คิดนะคะ แต่ว่าคิดว่าโอเคเราคงจะได้เปิดโอกาสอะไรให้กับเราดีกว่าเรานั่งอยู่เฉยๆ สมัยก่อนมันจะมีความคิดที่ว่าถ้าผลงานเราดีเนี่ยเราไม่ต้องบอกให้ใครรู้ก็ได้ หรือเราไม่ต้องแบบออกไปสู่แสงข้างนอกก็ได้ จนเราได้เจอพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเธอจะนั่งทำงานศิลปะเนี่ยแล้วเก็บเอาไว้ดูคนเดียวหรอ
แปลว่าโลกดิจิทัลปัจจุบันนี่มีอิทธิพลขนาดไหนคะต่อโลกศิลปะ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับดิจิตอลมันทำให้คนมันลิงก์กันได้ทำให้คนมันเชื่อมกันได้เขาถึงบอกว่า บางทีคุณอาจไม่ต้องการคนดูเป็นล้านหรอก คุณอาจต้องการคนดูไม่กี่คน แต่เป็นคนที่เห็นค่าของคุณ ซึ่งสมัยก่อนไอ้คนไม่กี่คนตรงนี้หายาก เพราะไม่รู้จะเจอกันยังไง แต่วันนี้บางทีมันคือการคิดแฮชแท็กมือหนึ่งแฮชแท็กการใส่ keyword เป็นหนึ่ง keyword ว่าฉันกำลังพูดเรื่องนี้อยู่ มันอาจจะมีคนไม่กี่คนพูด อาจจะเป็นแค่สักคนสักร้อยกว่าคนพันคน แต่มันคือร้อยคนพันคนจากทั่วโลกที่กำลังสนใจเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วมันก็ค่อยๆ ขยายวงกว้างกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันคือการ collaborate กัน โดยไม่มีพรมแดนต่อไป เราต้องตอบตัวเองได้ว่าเราอยากสื่อสารอะไรออกไป ใครคือกลุ่มคน ใครคือกลุ่มคนที่เราคิดว่าเป็นกลุ่มคนดู คนที่ชอบเหมือนกัน เขาอยู่ที่ไหน คือเราทำงานเราทำสองฝั่ง ทั้งของการเป็นผู้ผลิตงานศิลปะ และเราเป็นคนที่เข้าใจด้วยว่าคนดูของเราอยู่ที่ไหน และเราหาวิธีการเชื่อมันให้ได้ การหาตัวตนและเอกลักษณ์ มันคือการหาตัวเองก่อนว่าเราเป็นอะไร เราเป็นอะไร และเราเหมาะกับใคร
แต่ละแพลตฟอร์มก็มีข้อเด่นข้อด้อยที่เราจะต้องนำมาพิจารณาเลือกแพลตฟอร์มไหนเราใช้เกณฑ์ในการเลือกอะไรคะ
ใช่
เลือกให้เหมาะกับจริตของตัวเอง ธรรมชาติของตัวเองอะเป็นยังไงเราจริงใจกับสิ่งที่เราเป็นอะตรงนั้นดีกว่า
สุดท้ายเนี่ยมันคือการรู้จักจุดแข็งของตัวเองนะ คือแล้วเรารู้ว่าเมื่อเรารู้ว่าจุดแข็งของเราคืออะไรปุ๊บเนี่ยเราควรใช้ประโยชน์จากจุดแข็งให้มันดีที่สุด
การได้ร่วมงานกับทางด้านของแบรนด์ระดับโลกอย่าง Gucci นิดนึงเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ร่วมงานเพราะ
เขาเป็นมืออาชีพด้วยเนอะ
ใช่เขาเป็นมืออาชีพค่ะ เขาจะมีcontract ทุกอย่างมาเรียบร้อยหมด ทุกอย่างสรุปในทีมมาเรียบร้อยหมดแล้วว่าโอเคมันจะออกมาในรูปแบบนี้ทำมาอันเนี้ยจุดประสงค์เพื่ออะไรนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างงานศิลปะบางทีคือต้องมีจุดประสงค์ เขาจะบอกจุดประสงค์ของเรามาเลย แล้วเราก็จะ run งานทุกอย่างได้ สิ่งที่ได้เรียนรู้ที่สำคัญที่สุดคือ เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็อย่ากลัว สิ่งที่เราทำได้อะนะคะ ก็คือเราต้องมั่นใจในคุณค่าของเราเนาะเป็นสิ่งที่สำคัญ บางอย่างอะมันไม่ได้ส่งผลในเวลาเนี้ยมันเหมือนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มันยังไม่สวยอะแต่มันยังโตเป็นต้นไม้ได้อะคุณจะทิ้งเมล็ดพันธุ์ตอนนี้ไปอะต้นไม้มันก็จะไม่โต คุณก็ต้องไปเริ่มใหม่กับต้นใหม่ตลอดเวลา
อยากให้ทั้งสองท่านฝากอะไรให้ศิลปินที่อาจจะกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะมี digital gallery ดีไม่ดีอะไรยังไง
การมีพื้นที่ดิจิตอลเนี่ยนะครับมันสร้างโอกาสให้กับคนมหาศาล มันสร้างโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้มีพื้นที่ในการที่จะเผยแพร่ตัวเองออกจากไปสู่โลก
มันเหมือนเป็นไดอารี่ของเรา เราลงไปเราสามารถเรียนรู้ตัวเองได้จากสิ่งที่เราลงไปเรื่อยๆมันเป็นไดอารี่ให้เราย้อนกลับไปดูว่าปีนี้เราทำอะไรไปบ้าง เรามีความคิดยังไง ย้อนกลับมาดูว่าปีนี้เป้าหมายของเราอ่ะมันสำเร็จเรียบร้อยหรือยัง แล้วปีหน้าเราจะวางแผนอะไรต่อยูนว่าสิ่งนี้ก็เป็นอีกประโยชน์หนึ่งของ digital gallery เหมือนกัน